เออไม่รู้จะพูดอะไรครับแม่พูดหมดแล้ว <laughs> ก็เป็นความรู้สึกที่ดีอีกความรู้สึกหนึ่งครับเหมือนที่โดมพูดเลยก็คือพวกเราเนี่ยก็จะทำงานกันเยอะแล้วก็ไม่มีพูดง่ายๆว่าโอกาสที่จะได้เหมือนออกมาเที่ยวอะไรแบบนี้ก็จะน้อยหน่อยแล้วก็เวลาเราก็จะไม่ได้ใกล้ชิดกับแฟนคลับขนาดนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับผม
ครับผม ครับ
ครับ
ตื่นเต้นไหมวันนี้
กับแม่เหรอครับ
ใช่
ก็คือถ้าโดยส่วนตัวแล้วกับคุณแม่เนี่ยท่านก็จะไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับคืออย่างเสร็จงานกลับบ้านไปก็นอน
อืมนอนเป็นเด็กด้วย
ก็ ไม่อันนี้ไม่ทราบครับก็เวลานอนเราก็ไม่สามารถจัดส่วนส่งได้ว่าจะไปทางไหน เราก็นอนปกติแล้วก็ ตื่นมาก็ออกมาทำงานก็จะไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่ครับนานๆก็จะเจอกันทีครับผม
ครับเมื่อกี้คุณแม่ห่วงฮั่นไปแล้วฮั่นล่ะครับตอนนี้ห่วงอะไรคุณแม่บ้าง
ห่วงอะไรคุณแม่ใช่ไหมครับก็ต้องบอกว่าในเรื่องของการกินอะไรเงี้ยครับซึ่งคุณแม่ก็กินมังสวิรัติแล้วก็ต้องบอกว่าเขาจะหาอะไรทานยากหน่อยก็คือเราก็เป็นห่วงในในบางอย่างบางทีเราหาอะไรให้เขากินเขาก็จะไม่ไม่ไม่ค่อยกินอะไรเงี้ยครับก็คืออย่างอ่ะอันนี้ไม่มีเนื้อสัตว์บอกเขาเขาก็จะไม่กินแล้วก็เป็น
วันวันนี้คุณแม่ทานได้ใช่ไหม
ก็ทานได้ครับ
ไม่มีปัญหานะ
ไม่มีครับแล้วก็ในเรื่องของสุขภาพ
ครับ
การพักผ่อนอะไรเงี้ยครับเขาจะเป็นคนที่นอนน้อยจะอ่านหนังสือเยอะอะไรเงี้ยครับ ครับผมแล้วก็
แต่คุณแม่สวยสวยมากเลยนะฮะ
อืม
อ่า โอเคไหนๆวันนี้ก็มาอยู่ด้วยกันทั้งสองคู่แล้วนะครับอยากให้
บี ขอบคุณนะที่ทำให้ทุกทุกนาที ได้มีความหมายและสำคัญตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มีกลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงใด จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะครับตื่นเต้น ขอบฟ้าไม่เคยจะเหมือนเดิมเลยสักวัน มีสีสันชวนให้มองดูอยู่เรื่อยไป ก็คงเหมือนตัวเธอ ที่มีเรื่องราวใหม่ มาทำให้ประทับใจทุกที ชีวิต ของคนคนหนึ่งได้อบอุ่นใจ และได้รู้ตัวว่าเป็นคนที่โชคดี ขอบคุณนะที่ทำให้ทุกทุกนาที ได้มีความหมายและสำคัญ ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมาย ไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ โอ้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ อ่ะเพลงต่อไปเนี่ย
ครับ
เพลง
เป็นเพลงของพี่บี้ครับเป็นเพลงช้าๆที่
ครับ ใช่
พูดถึงความรักที่เรามีให้กับทุกๆคนเหมือนกัน
ใช่ครับแต่ให้แบบลืมตัวเอ้ยไม่ใช่
เออเพราะว่าเราเผลอรักหมดใจครับ
ครับผม เริ่มกังวลเริ่มสับสนเต็มที เรื่องที่มีเกิดคำถามข้างใน ก็ไม่รู้ที่เป็นวัน ไม่เข้าใจตัวเองขึ้นทุกทุกที
บอกตัวเองว่าอย่าไป รู้ว่าเราไม่ควรจะเป็นเช่นนี้ ก็ยิ่งไม่ค่อยจะดีใจฉันนี้มันเริ่มไม่เหมือนเดิม
มันเกิดอะไร ใจ ควบคุมอะไรไม่ได้สั
กอย่างจะห้ามยังไงก็ไม่มีทางให้มันหยุดคิดถึงเธอ จะบอกยังไง ฟัง เมื่อใจมันยังเรียกร้องหาเธอ คนเดียวในใจชัดเจนคือเธอ ท่าทางมันคงจะเผลอรักเธอหมดใจ